เออ ก็แซ่บแล้ววะ บ่ได้เฮ็ดดิ หวาน โอ้ ร้านใหม่ก็ได้การแล้ววะ ขายดีอยู่บ่
ก็พอได้ขายอยู่พ่อใหญ่โน่ มาซื้อซอยแหน่
เออ รอบนี้บ่รอบอะ
ห้วย รอบบ่ทันได้เอามาได้ รอบสั่งเขาอยู่
เอามาให้แหน่เด้อ เอามาให้แหน่
แม่นอยู่ สิเอามาให้อยู่ สั่งเขาแล้ว
นี่ปลาน้ำแดงนี่ น้ำกำลังขึ้นนี่
นี่ เอาซุ่มไปซักก่อน
ห้วย แม่นบ่
แม่น ปลามันขึ้นมาขึ้นนี่ เอาซุ่มไปซัก
บ่ เออ
รอบนี้มันของนี่น้อยโพดนี่
เดี๋ยวสิมาเอานำอยู่
เอา
พ่อใหญ่ฮิโน่ อ๋อ คือเป็นตาแซ่บแท้
กินน้ำแข็งมา
พ่อใหญ่ฮิโน่
มีหยัง
เจ้าได้ยินข่าวบ่เรื่องพ่อใหญ่ศรีน่ะ
แล้วเป็นหยัง
เอา ก็ยายแอมนั่น เขาเจ้าขึ้นมาเอากันอีกแล้วเด้
โอ้ พ่อใหญ่ศรีกับยายแอม
เออ
ยายแอมนี่ลาวโทรสั่งน้ำสาหร่ายแดงกับสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง ยาสีฟันแอตตาแซนนำข่อยดีดีเด้
เออ
ส่วนมากลาวสิโทรมายามมื้อเช้าดอก 085 647 1234 เออ อันพ่อใหญ่ฮิโน่ เร็วๆเด้อ เอามาส่งเร็วๆเด้อ
เออ เออ
ยายแอมนั่น
เออ
โอ้ เพิ่นขึ้นหากันแล้วปะติ
มาได้สองมื้อแล้ว
โอ้ ก็ดีตัว พ่อใหญ่ศรีลาวก็เป็นโสดอยู่โดนเนาะ
หว่างปีหนึ่งนี่ล่ะ
<laughs> ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ เข้าใจกันก็ดีแล้วล่ะ ลูกเต้าจะได้สบายใจเนาะ
แม่น
ดีแล้ว
บัดนี้เด้ บัดนี้
มีหยังอีก
อันอีแดงนั่น เอ้า ปาผัวแล้วเด้
เอ้า อีแดงไหน
อีแดงนี่เด้ เห็นบ่
เอ้า
หยุดหนึ่งวันเห็นบ่หั่น
แดงนี่บ่
เออ
เอ้า มันปาผัว เอ้า มันเป็นหยังอีก ขายของอยู่นี่มันก็ได้เงินนี่ล่ะ มันก็ได้บายเงินซุมื้อซุมื้อ ผัวก็หาเงินเก่งเนาะ
ก็
แม่นบ่ซั่น
เออ
ได้มีเงินหลายก็บ่ดี มีเงินน้อยก็บ่ดี มันเป็นอิหยังกันเดี๋ยวนี้
ก็สิเรื่องหนี้เรื่องสินเขาหั่นตั๊ว แฮ่งขายหลายแฮ่งติดหนี้หลาย
เอ้า มาสร้างว่าเดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ไสเบิดเงินน่ะ
ห่วย เงินข่อยก็เอา เจ้าก็เอา
เออ
ไปบัดยามใช้หนี้มันบ่ใช้ซอยกัน
เอา เงินก็สิบ่เงินนำกันนั่นบ่ ผัวกับเมียแหม
ก็นำกันนั่นล่ะ ผิดกันสองเทื่อสามเทื่อ ปากันละเด้
เอ้า มาสร้างว่าไปทีบถึงมานี่ โอ้ เจ้าไปได้ยินมาได้ไสเด้อ เจ้าคือไวแท้ ฮะ
โอ้ย เรื่องอีหยังสิรอดสายตาเขาไปได้เนาะ แตกแซวๆอยู่เนาะ
เออ โอ้ โคตร <laughs> ก็ปากันเมื่อใดนี่
ห่วย มีได้ยินข่าวมาหั่น ผิดกันได้สองมื้อแล้วเด้ ผิดกันมานั่น
บ่
ก็มาอันปาก็เห็นบ่ มันบ่มาเฮ็ดงาน ก็จังว่ามันบ่มาขายของหั่น
โอ้ อันซุมนี้เนี่ยข่อยบ่ได้ห่วงดอก อันเจ้าหั่นแหม คือฮู้จักเบิดแท้ เรื่องผู้นั้นก็ฮู้จัก เรื่องผู้นี้ก็ฮู้จัก เจ้าบ่แม่นผู้ใหญ่บ้านก็อย่าสิอยากไปฮู้จักเรื่องของไทบ้านคักหลายแหม
นั่นแหล้ว บ่แม่นผู้ใหญ่บ้านก็อย่าอยากไปรู้เรื่องของไทบ้านคักหลาย
เออ มันโพดแล้วเจ้าหั่นฮู้จักบ่ ไผสิกลับมาหาผู้ใดไผสิกลับมาอยู่กับไผไผสิอันบากับไผไผสิไปอยู่หม้องใดไผสิมาได้ไสหนูฮู้จักเบิดละเอียดคัก
โอ้ย
บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยบ่แต่ละมื้อนี่
เว้าให้ฟังก็บ่ได้พ่อใหญ่อันนี้เฮ้ย
มามามาเฮ้ยอย่าไปบอกเรื่องของผู้อื่นมาจัดของซอยข่อยอยู่ร้านพี่ มึงสิได้เงิน
มาเฮ็ดจัดดี
ละเอียดครับ ไปยากนะเพิ่นยากนะผู้อื่นหลาย มามา
เนี่ย
จัดดีๆจัดดีๆตัว
ขายของหันเนี่ยมันสิได้เงินนั่น
แม่น
พ่อใหญ่ฮิโน่ ข่อยเอารายการสินค้าลูกค้าโทรมาสั่งนี่
นี่คือแซ่บแต่ว่า
มันขนมเด้อ
สินค้าหยัง
โอ้ก็มีน้ำสาลายแดงสบู่เหยื่อไผ่ชิงหลิงล่ะเขาเจ้าโทรมาแต่มื้อเช้านี่ให้เจ้าไปส่งแหน่
โอ้ บ้านไหนเดี๋ยวนี้
บ้านโน่นหั่นล่ะ บ้านผู้สาวเก่าเจ้าหั่นตัวสาวนิ่มหั่น จะแม่นเพิ่นดีใจเล็กๆละลี่เนาะถ้าว่าบ้านโน่นนี่
มันหยัง
บ้านผู้สาวเก่าเจ้าหั่นล่ะ
เอา <laughs> โอ้ยดอกยานกเอ้ยเนาะ กูว่าแล้วว่าสิว่าหยัง แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่จะมันบ่ลืมเนาะอัน เรื่องจังซี่เนาะ บ้านโน่นมันสิเป็นหยัง ก็คนรู้จักเบิดบ้านเนาะ แม่นบ่ซั่น
จักแล้วไปส่งทางนั้นนั่นเอ้ยบ่ต้องให้ลูกน้องไปส่งเลยบ่ต้องลูกน้องกูสิไปส่งเองพวดน่ะ คักดอก
คนฮู้จักพ่อใหญ่ฮิโนเบิดบ้านแต่ละคุ้มแต่ละคุ้มหั่นเขาก็ไปส่งสินค้าเป็นประจำว่าอยู่นี่จะบ่เรื่องอันเจนิ่มบ่
เออ
ผู้สาวเก่าข่อย
นั่นแล้ว
โอ้ยอยากหัวเด้หามึง หามึงเอ้ยเนาะ
ลิกเลลี่
กูเลยอุกอังนะมึงเด้นะสมองมึงนี่จึงบ่มีหยังเนาะ
บ่ได้คิดหยังดอกพ่อใหญ่ฮิโน แต่ว่าในสมองข่อยนี่บ่เคยลืม
หันเด้สั่นโอ้ย ยายนิ่มหัน หรือเจนิ่มนั่น ก็เป็นผู้สาวเก่าซื่อๆคนเคยฮู้จักกันซุมื้อนี่ก็พ้อกันก็ทักทายกันเป็นธรรมดา ก็เจ้าก็สั่งสินค้านำเฮาเฮาก็ทำมาค้าขายเฮาก็ไปส่งเขาเจ้าสิเฮ็ดจังได๋ ก็ทักทายกันเป็นธรรมดาเนาะเจ้าก็สิโอ้ยเนาะ มันอุกอังนำเด้
จักลาไปทางนั้นเห็น กับกะค่ำๆมืดๆเนาะ
โอ้ยมันส่งบ่แล้วก็กลับค่ำๆมืดตัว ข่อยจะว่าจักสิว่าจะได้เว้ย มันเป็นคือกันกับถ่านไฟเก่านั่นล่ะมันดับลงไปแล้วเขาก็เป็นแค่ถ่านไฟเก่า แต่ว่า เป่าเบาๆก็ติดดอกว่า
ถ่านไฟเก่าหรือจะสู้ถังดับเพลิง
เนาะ ถังดับเพลิง
เออ
แม่มึงเหมือนเกลียดไงเหรอวะ ถังดับเพลิง
มีปัญหาหยัง
ก็บ่มีปัญหาหยังล่ะ โอ้ยดอกข่อยยอมบ่เจ้าเด้จักข่อยสิว่าจังไดเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่คันข่อยออกไปข้างนอกแล้วก็แล้วดอกข่อยก็สบายใจดอกแต่มาอยู่กับเจ้านี่อันจังซี่แหละเดี๋ยวก็มีเรื่องนั้นแล้วก็มีเรื่องนี้ อันพวกได้สิปากันพวกได้สิอยู่นำกันพวกได้สิเคยมักกันพวกได้สิโอ้ยฮู้จักเบิด มันลูกศิษย์ยายคว้างตัวนี้
ไปโทษผู้นั้นโทษผู้นี้เจ้า
เศร้าคิดเนี่ยนะ เศร้าบอกเนี่ยนะยายนิ่มเว้ยข่อยละเบื่อเด้
เนาะ เว้าหยังก่อมึงยาหั่น
บ่ได้บอกหยังนะ
เฝ้าไปเฝ้ามาเด้อมื้อนี้เด้อไปส่งสินค้านั่นน่ะ
อันจัดของให้แล้วหรอบ่
พูนอยู่ท้ายรถพุ่นแล้วแล้ว
เออโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนี่ละ
อย่ามาคำนะ
โอ้ยเนาะ ปอบสวยเนาะจะเป็นสมองว่างคักเนาะ ไปเดี๋ยวนี้ละ
อ้น
จ้า
เอาน้ำเย็นๆที่กินแล้วชื่นใจให้เจ๊น้อยจักแก้วเนี่ยล่ะ
ได้จ้า
อยู่ร้านกับผู้ใดมื้อนี่ค่ะ
ก็อยู่ผู้เดียวแหล้วเนาะ แนวคนโสดแหม สิให้อยู่นำไผซั่น
บ่ได้ออกไปเที่ยวไสแน่บ่ช่วงนี้หั่น คือเห็นอยู่ร้านซุมื้อซุมื้อแท้
โอ้ย บ่ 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 ออกไปข้างนอกแต่ละเทื่อหั่น เบิดเงินเทื่อละ 300-400 น้ำมันก็แพง อยู่ร้านขายของเอาเงินดีกว่า ประหยัดดี
มันแม่นสำบ่เหรอ
แม่น
กูว่ามันบ่แม่นดอกอ้น เรื่องมึงสิประหยัดนั่น
บ่แม่นจั่งใดเดี๋ยวนี้อ้าย
มื้อๆ กูเห็นแต่มึงเอฟสั่งเสื้อผ้าสั่งนั่นสั่งนี่คือเก่า
นั่นแหล้วเว้ย แต่ละมื้อเอฟแต่เสื้อผ้าคือเก่า
เออ เดี๋ยวมึงก็สั่งนั่นสั่งนี่ แม่นแล้วมึงบ่ได้เอาเงินสดจ่ายเขาเนาะ มึงก็โอนจ่ายให้เขาคือเก่า เดี๋ยวคันมึงอยากประหยัดอีหลีนั่น กูมีวิธีจะบอกมึง
เฮ็ดจั่งใดล่ะอ้าย
มึงก็อยู่ไกลๆโทรศัพท์มึงไว้ เดี๋ยวเงินในบัญชีมึงก็แปนแวะ มึงเชื่อกูบ่
เฮ้ย
เอ้า อีนี่เว้าหยังก็บ่เชื่อเด้อนี่ เฮ้ย